เอา ไฟแห้งๆโคมไฟตึงๆไม่ข้ามือแล้วครับผม โอ้ยอัสวะเอ้ย เอามาลุ้นไปแล้วกันครับผมสำหรับผม โอ้ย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  โอ้ยเนาะ เอาลุ้นไปแล้วกันครับผมเป็นตาได้หาได้ส่วนน้ำเขาวะเฮ้ย เป็นคนที่ว่ามักแท่ง ซ้ำแซะนะครับผมแค่ใหม่ข้าเพื่อว่าเอ้าลุ้นไปน้ำกันครับพี่น้อง ปล่อยออกจากมือไปแล้วครับผมป๊าดเถอะ ชัวเออเป็นคนบ่แท่งซ้ำแซะครับผมหะแล้วกันนี้พอได้ซุน เอาลุ้นไปซอยครับพี่น้องเป็นยังไงครับปล่อยนิ่งๆลมสงัดสงัดปล่อยแล้วเป็นยังไงครับอยู่ไส้ทางต่ำห่วงตุ้ม ว่าแล้ว อ้าว พอได้ซุนแล้วกันนี้ซ้ำนี่กับพี่แห้งแล้วเขาจะได้ฮะครับพี่น้องครับ อยู่ใน อ้าวเป็นยังไงเนาะนี่เห็ดปวกหน่อยที่จอมคือเก่าละอย่าเล้งขักหลายคงไฟมันเป็นสนุกเกอร์ครับผม ใส่ชิงไม่ได้ใส่เลี่ยมไม่ได้เอาห่วงยางเดียวปล่อยไปแล้วครับสำหรับของได้ก่อนแน่นหนีห่วงยางแล้วนะครับผม โอ้ยปล่อยคงไฟห่วงบักแง่ยังไงไปปล่อยต่ำห่วงสารก็เห็นเพิ่นปล่อยบอกผมก่อนน่ะนั่น เอาลุ่นไปแล้วกันครับพี่น้องผมเห็นคนเสียลายนี่ปล่อยย่าน เอาลุ่นไปแล้วกันครับผมลุ่นไปแล้วกันครับผม ชวดครับผม ตำได้อีกแปดสิบรอบห่วง เอามาลุ้นไปกันผมกับรับโคมไฟสวยงามของช่างบูมนะครับผม หมุนก่อนหมุนก่อนไล่อย่าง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 ครับไล่อย่าง อันนี้ไล่อย่างครับนี่ เดี๋ยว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 จะฟ้าไหลจะฟ้าไหล ไล่อย่างไล่อย่างนี่ คือเป็นน้อยเสีย ไล่อย่างครับไล่อย่าง
ไล่ยังอ่ะ
ไล่อย่างคือจะเด้งข้างหลังอ่ะ
ธงชาติอาเซียนครับผม
โอ้ยคักขนาดครับผม โอ้โคมไฟเราคือเป็นอ่อนหยอดีแต่ว่า เป็นตะใหม่ข้ามือดีนะ อ้าวพร้อมแล้วปล่อยครับผมตุ้นไปแล้วกันเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงหนีห่วงแล้วแต่ไปเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยถ้าเป็นคนนี้แล้วสงสัยสิพลาดแล้วผมว่า ไอ้ โอ้ยสู่ของเอลกับพ่อได้ คนออกช่วยช่วยยังนี่เจ้าไปเห็นยังมาเจ้าไปนั่งมาจากปลามอนทั้งไหนดิ อ่ะลุ้นไปแล้วกันครับผมโคมไฟจากไหนที่เรียนหนีห่วงแท้ๆโอ้ยเอาพ่อได้ต่ำพ่อได้ต่ำ โอ้ยเนาะเอาบ่เป็น
ผมต่อไปครับผม
โอ้ยบ่ด่ามันหยับห่วงลงเลย ขนาดหยับห่วงลงแล้วยังบ่ส่วนอยู่นี่
อ่ะลุ้นไปแล้วกันครับผมทั้งสวยงามทั้งเขาห่วงครับพี่น้องครับเป็นยังไงครับผมโอ้ย
เป็นจังซี่แหละครับผม ไปละครับ เอาบ่สั่งละบัดนี้ โอ้
ลุ้นไปแล้วนะครับพี่น้องสำหรับโคมไฟสีสันสวยงาม สีใบครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับป้าดาสีห้อนห่วง เพื่อละเปิดอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นละ โอ้ยว่า
โคมไฟบ่ดิเป็นโคมไฟบ่ จะไปยังซานห่วงอยู่ผี ห่วงอยู่ผี โอ้ย เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งจุดใส่อย่าเพิ่งจุดใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการโคมไฟน้ำหนักกำลังดีปล่อยเข่าห่วงแล้วเป็นยังไงหนีห่วงขึ้นเอาครับผม โอ้โห บอกเข่าครับผมปาด ต่ำทั้งลางปีนขึ้นดีทั้งเทิงโคมไฟอย่างมาขี่ดื้อ
เอาได้ท้าแล้วลุ้นไปแล้วกันครับผมต่ำเสียขึ้นเอาครับผม โอ้ยลุ้นไปแล้วกันครับป้อได้ลุ้นครับผมป้อหายเลยครับป้อดี โอ้ เบิ้งทิศทางลมเบิ้งทิศทางลมเบิ้งจังหวะลมครับผมเบิ้งจังหวะลมดีๆลมนิ่งๆตั้งใจมันๆเล่นตรงๆแล้วก็ปล่อยไปลวยลายตึ้ม ว่าแล้ว รายได้ไปขาดรายได้ไปเกินเดือน มาเสียค่าสมัครร้อยบาทจูดพวกเขาห่วงอีกตั้งหาก
เรียบร้อย
เฮ้ยโอ้ย อันนี้ก็ถือว่า ใกล้เคียงทุกพวกนะครับสำหรับน้องผู้กันครับพี่ อันนี้ปล่อยถิ่มๆซื้อๆได้ครับเนี่ยเออเพราะยันยันในเมื่อบ้าน
เป็นยังไงครับได้รุ่นตีเข้าหาห่วงตีเข้าหาห่วงมันก็ซดแล้วก็หนี
โอ้ยคือเก่า เขาว่าน่าซดแล้วก็หนีจังหวะ
บ่ได้เงิน
รุ่นครับผมได้รุ่นครับผมเอ้ย
โอ้ไข่ไงนี่น่ากลัวผมพวกไฟสีอะไรในหางเขาอยู่
ไหน
ผู้ชายอื่นพวกไฟเห็นสิ
ไม่บ่
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆลมนิ่งๆโคมไฟถึงแท่งปล่อยแรงหนีห่วงรถอาดลาดเบิกรุ่นไปแล้วครับผมเอ้ย
ปล่อยตรง
เอาโอเคโอเค นะ ถือว่าไข่ใหญ่ยังเป็นหนึ่งแล้วผมตอนนี้ ไปโชคดีนี่ใช่ สู้หน่อย บายบาย
ไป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  ขาดแล้วขึ้นแล้วเนาะ
เหมือนเหรอ ลงเลยบัดเนี่ย โอ้ยบ่มีหอดไฟไหม
ระวังเด้อระวังน้ำมันน้ำมันน้ำมัน ว่าแต่มันไปหาห่วงมาสั่นมันคือสิบกไปล่ะหาห่วง ตั้งแต่นางเบิ้งมาตั้งแต่หัวคำจนมาหอดสามทุ่ม
เรียบร้อย ไม่ โอ้บ่งามดอกซ้ำนี่ การสิงาม
เอา ไอ้อย่างคือมี หุ่นทรงสวยงามเข้าห่วงไปเลยนะครับโอ้โห
กิ่งเลยว่ะ
ได้รุ่นไข่ไงนี่สะเทือนครับดอกนี่ โคมไฟสวยงามพร้อมขึ้นดีพร้อมแต่ว่าเสียอย่างเดียวเข้าห่วงคือไข่มีหมุนโค้งไปเห็นพร้อมเห็นเกลียวเป็นยังไงครับผมเป็นที่สัมมาปิสีก็ตามแต่ว่า
อย่างงานไม่ได้เกี่ยวเสีย
บ่บ่งาม
โคมไฟผมเป็นเกลียวครับ
บ่มัก
อ่า
มันหลายสีโพด มันต้องสองสี
เอาลุ้นไปได้ไหมครับผมส่งสีคือส่งสีคือส่งสีเขาหมุนพร้อมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยสีต่ำเลยครบแปดสิบรอบพี่ว่าห่วงนี่ เอาลุ้นแรงแล้วกันครับผมพอปันกันก็ว่าหัวปีหนีห่วงไปสามว่างอีกแปดศอก โอ้ยหน่อยไม่ได้กดเอามาลุ้นไปแล้วกันครับผมสำหรับโคมไฟที่มีสีสันสวยงามได้หุ่นทรงที่ดีนะครับเบื้องว่าสิเข่าห่วงครับ
เจ้า สองอาทิตย์บ่ ตัดตัด ตัด สองอาทิตย์ได้น่ะ น้องไอรี
ลมนิ่งๆอากาศนิ่งๆปล่อยตรงๆแล่นหาห่วงทันทีเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับได้ลุ้น
เราตัดแปลวสิ ตัดแปลวนะ
บัวหักโอ้ยสุดเลย
เราเห็นหนึ่ง
โอ้ยเนาะ เอาลุ้นไปแล้วกันครับลุ้นไปแล้วกันครับเดี๋ยวมันจะวนไปหาห่วงวนไปหาห่วง
มันบ่จูบเด้
วนไปแวะเบิ้งแล้วก็หนี
ไม่จูบบ่เอียงเลยมัน มันอยู่มันอยู่
แก้ตัว
โอ้ยใส่ย่อยได้ว่ะ
ปล่อยไปปล่อยไปได้ลุ้นได้ลุ้นครับผมหนีห่วงขึ้นเอาครับผมโอ้โห ไปแล้วมันเจ็ดนาทีครับผม
ขึ้นเลย บ่ต้องงับ บ่ต้องงับพอดีเลยน่ะน่ะ มันขึ้นที่ดวง
เอาได้ลุ้นได้ลุ้นครับผมได้ลุ้นได้ลุ้นไล่เกียงในสมัยเก่าโอ้
มันพอดีเลยมันบ่ไว มันบ่ไวสิเด้มันไวเขาเลยเด้
ย เฮ้ยเงาบ่ใหญ่
บ่นี่ บ่
บ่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 ใหญ่บ่ใหญ่สามีเพราะถือว่าใหญ่
เอาขึ้นแฮงคือเขา เอาแล้วนั่นน่ะบ่หัวหอดห่วงแล้ว
ยู่ขึ้นไปกันหนีห่วงหนีห่วง หนีห่วงรุ่นหนีห่วงอย่างเดียวครับใครไง
เอามัน มันคืออยู่แต่มันมาทาง
เออ ใครไงที่เพิ่นโอ้ยคุกคุกคุกเข่าใส่ก็ยังไป จอบนกกันนะ เอาไปรุ่นครับรุ่นครับได้รุ่นครับผมได้รุ่นครับผมโอ้ย
ไว้นี้เนาะ
ได้รุ่นกับซ้ำได้รุ่นหนึ่งแล
โอ้ขึ้นแฮงอ้ยู่ปล่อยดีมันก็บ่มี
ว น้องอาร์มต่อด้วยณัฐกร ณัฐกรต่อ
ตัวอีหยัง
โอ้ย
ด้วย อิทธิพลเนาะ
ขึ้นอยู่เด้แต่ว่ามัน
อิทธิพล
บ่
เป็นซา
เนาะ
ใส่บ่ทันไหม
กงสามแผ่นนะ เว้ย กงสามแผ่นนะ
ขึ้นบักสูงได้เนี่ยกันขึ้นไปจังซี่คันบ่ไหม เล็กน้อยก็งามแล้วว่ะเนาะ จ้างก็บ่ได้เด้อ
เอาน้องอาร์มไป